เอาละครับไม่ได้กินแล้วครับสวัสดีครับงานนี้โอ้เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ลูกผู้ใดหลานผู้ใดครับใครรักใครหวง ใครห่วงนะครับเนาะมาดูสิเด็กน้อย
ไปนอนเด้อ
ไม่ต้องกินแล้วข้าวนั่น เอาละครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อากาศดีอากาศดีฝนตกครับฝนมาแล้วนั่นนั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เล่นเลยครับพี่แทน เอาก็เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปนะครับเนาะฝนดิน ขาหลังใส่พี่แทนนะครับก็สบายดีนะสบายดีไม่โดนครับพี่แทนเป็นไงโดนไหมเมื่อวานนี้
นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยครับไม่เป็นไร ปลอดภัยครับปลอดภัยก็ดีครับมีวิชา มี อะไรครับ ปฏิกิริยาดีอยู่ครับ
ไหนคลิปยังดีอยู่
ยังทันอยู่ไหวพริบยังมีไหวพริบดีอยู่นั่นนั่น นั่นข้างหลังข้างหน้าก็เอาหมดครับตอนนี้ฝนลิน
อ่ะ
กับพี่แทนนี่ไม่ได้ครับ
เนี่ย
รักกันชอบกันหยอกกันทุกวัน ก็เป็นความสุขความสดใส
อ่ะ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ FC ที่สอบถามมาครับเมื่อวานนี้ ดูคลิปนั้นไปแล้วก็ กลัวพี่แทนจะเป็นอะไรนะก็สอบถามมาหลายท่านหลายคนครับเป็นห่วงเป็นห่วง ฝนดินไม่น่าทำแบบนั้นแต่ก็ธรรมดานะไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่านานนะครับนานแล้วขาหลังนี่ไม่มีมานานแล้ว หายไปเป็นอุ่นนาน จนจำไม่ได้แล้วนะ ถ้ามีอะไรมีเหตุการณ์อะไรก็จะเอาลงให้ดูแบบนี้แหละครับคือนานไปแล้วตั้งแต่นาน นานมากแล้วครับที่ไม่มีขาหลังมาเมื่อวานนี้ก็มาเต็มครับ มาเต็มเลยพี่แทนก็ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งหลักเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไอ้จะไปเลี้ยงครับอย่างนี้นะ แม่ก็ไม่เลี้ยงอย่างนี้ครับแม่ก็ไม่เลี้ยงนะข้าวไม่หมดนะครับนะนั่นความเบิดเรียบร้อย
ไปปล่อยปลาตะพ่อ ไปปล่อยปลาตะพ่อ
เอาไปปล่อยปลาหรือแบบนี้นั่นไปแล้วนั่นนั่น
ไปปล่อยปลาที่นี่
นั่นเห็นไหมครับนอนชูไปเลยนั่น รู้ความซน แล้วจะใส่อะไรครับกินเนี่ย
มันโตตี
นั่นเอาตดแตกเลยสาว หน้าฝนครับสาวนอนตดอันแน่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับมาแล้ว มาแล้วนั่น เรียบร้อย โอ้ยนี่นะครับก็ปลอดภัยครับปลอดภัย อย่างน้องหมานี่ไม่โดนครับ น้อยที่โดน เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นเหยื่อเห็นเหยื่อเห็นเหยื่อ เห็นไปเลยครับโดนไปเลยครับดันไปเลยนะเห็นเหยื่อ เหยื่อตัวนี้ <laughs> เหยื่อคนนี้ <coughs> อ่อนเหมือนกัน จัดการได้สำหรับฝนดินสบายมาก ไม่ต้องถึงแม่หรอกนั่นเห็นไหมครับ จะเข้าไปในกระมังนะครับ จะเข้าไปสิงในกระมังนะครับนั่น
นอนเลย ลงเลย
มันเข้าไปบ่ได้ในกระมังนะ
เลย
เอา
นอนเลย
เอา
เอาเอา
เอา
เอาแม่ไปแม่
เอา นั่น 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 เอา นั่น นั่น ทั้งกะละมังทั้งก็หลอกแบบนี้หลอกครับหลอกเก่งนะเก่ง ทำเป็นเล่นกะละมังเล่นอะไรแล้วก็ พอได้จังหวะก็ขาก็เอาใส่คนเลย จับไปเล่นไปทุกวันเดี๋ยวก็ชินครับเดี๋ยวก็เคยก็บางท่านบางคนก็ทักมาว่ากลัวจะ นิสัยแบบนี้จะไม่เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเดี๋ยวโตขึ้นไปเรื่อยๆก็จะลืมไปเรื่อยๆเพราะเราก็จะแก้ไขไปเรื่อยๆนะตอนนี้แกเด็กอยู่เราทำอะไรไม่ได้ก็เล่นกันไปครับเราจะได้รู้ว่าเขาเล่นแบบนี้อะไรแบบนี้นะก็ดีไป โตขึ้นมาเราก็จะแก้ไขก็จะรู้หนทางรู้วิธีรู้อะไรที่แบบ เขาชอบทำยังไงเขาเอาแบบไหน
ถอยมาเร็ว
เราก็จะได้หาวิธีป้องกัน
มาหน่อยเร็ว
แก้ไขไปเรื่อยๆโตขึ้นไปก่อนครับตอนนี้แกไม่จำอะไรแล้ว แกไม่จำแกไม่ จะได้ทำแล้วแกก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวโตไปอั้นเนี่ยเห็นไหมครับนั่นเดี๋ยวตอนนี้น้องหมาก็โดนนะขาหลัง เมื่อก่อนไม่โดนนะน้องหมา ตอนนี้ก็เอาแล้วทั้งแม่ทั้งลูกครับ เก่งแล้วครับตอนนี้เก่งมากๆแล้วคุณลิน โตเป็นสาวแล้ว เห็นไหมครับทำเป็นเล่นกระมัง เอาเลยครับใครผ่านไปผ่านมาตรงนั้นเรียบร้อยนะครับนี่ เอาละครับก็ขอบคุณทุกการรับชมเช่นเคยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปขอบคุณที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม